สวัสดีครับนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้นะครับทางร้านคมซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ต้องขอสวัสดีนะครับ มิตรรักแฟนเพลง <laughs> นะครับ มิตรรักแฟนเพลงพะนะนะครับ ต้องขอสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับกลางแจ้งนะครับ พี่น้องที่มีใจรักในด้านเครื่องเสียงนะครับ ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ สินค้าจากทางเพจร้านคมซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ แล้วก็ YouTube ที่ท่านกำลังรับชมนะครับ คลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นสินค้าจากทางช่องลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ เราอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เรามีทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้ลำโพงนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ power amp นะครับ ปลั๊กไฟ คอส EQ นะครับ เรามีให้ทุกท่านได้เลือกชมนะครับ ถูกอกถูกใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีทั้ง Facebook นะครับ คมซาวด์ซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ แล้วก็เพจก็คมซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ จะดีที่สุดเลยก็จะเป็นในช่องทางโทรสายตรงนะครับ 063-056-4876 นะครับ เราจะรอรับสายท่านที่จะมาอุดหนุนเราพูดนี้ <laughs> นะครับ อ่ะ นะครับ มีแต่สินค้าสวยๆนะครับที่เข้ามาวันนี้นะครับ เป็นสินค้าประจำวันที่ 6 นะครับ มิถุนายน พ.ศ. 2566 นะครับ ก่อนรับชมคลิปทุกครั้งนะครับ ผมฝากเหมือนเดิมนะครับ ฝากพี่น้องสมาชิกนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ <laughs> กดไลค์นะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ กระดิ่งมุมขวามือนะครับ อย่าลืมเป็นเด็ดขาดนะครับ มีสินค้าใหม่ๆ ท่านจะได้รับชมนะครับ คลิปวิดีโอก่อนใครเลยนะครับ อ่ะ เริ่มจากสินค้าชิ้นที่ 1 กันเลยนะครับ ตัวนี้วันนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อให้กับพี่น้องชาวรากหญ้าเรา พี่น้องผู้ที่มีความฝันว่าอยากจะมีตู้เบสซับเบสเป็นของตัวเอง ราคาถูกๆ คุณภาพดีๆนะครับ หลายท่านนะครับ มีความฝันว่าอยากมีเครื่องเสียงนะครับ สักชุดนะครับ เป็นตู้เบสมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสูตร BV นะครับ เป็นสูตร BV มาตรฐานนะครับ ตะแกรงฉีกนะครับ ตะแกรงที่ก็ถือว่าทนทานแข็งแรงนะครับผม ขอบเหล็กนะครับ นี่เลยนะครับ ขอบเหล็กแบบนี้นะครับ แล้วก็สีระเบิดนะครับ เนียนๆแบบนี้นะครับ ไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับ มือจับแบบนี้นะครับ มือจับสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นซับ18 นิ้วนะครับขนาดก็ กว้าง56นะครับสูง80ลึก80นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับสวยมากที่พี่น้องงานนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูก่อนนี่เลยนะครับ โอ้อาจจะมัวบ้างด้วยพี่น้องเด้อนะครับต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวเพิ่มแสงดูก่อน แฟบ อ้าวนะครับแจ้งอยู่ <laughs> นะครับนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับด้านใน นะครับมี ยาซิลิโคนอะไรให้ด้วยครบนะครับไม้อัดแบบแน่นๆนะครับใครที่สนใจนะครับสั่งได้เลยนะครับสินค้ามือแรกนะครับราคา แค่ใบละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าราคานี้นะครับ ดีกว่าเราจะไปซื้อมือ2ใบละ 2,200 2,300 นะครับผมราคานี้คุ้มแน่นอนนะครับ 2,500 บาทนะครับจัดส่งทั่วไทยนะครับแบบ เก็บเงินปลายทางนะครับปลายทางนี่ก็คือเป็นเก็บเฉพาะค่าส่งนะครับแต่ค่าตู้นะครับต้อง เป็นแบบโอนก่อนนะครับเพราะสินค้าพวกนี้หนักนะครับผมไม่ได้ทำ COD เลย นะครับนี่เลยนะครับ BV นะครับเสียงดีนะครับแน่นกระชับจุกนะครับใครที่ชอบแบบดุดันหน่อยนะครับได้เลยนะครับ นี่เลยครับสเปคโอ้นะครับพี่น้องครับสุดคุ้มเลย นะครับดีกว่าเราจะไป ซื้อไม้อัดมาตีลองผิดลองถูกนะครับโอ้เสียงมอเตอร์ไซค์ก็เยอะนะครับวันนี้ <laughs> นะครับต้องขออภัยด้วยละกันเด้อนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับมีแต่ท่อแต่งทั้งนั้นเลยครับแถวนี้นะครับ <laughs> นะครับอ่ะสินค้าชิ้นที่1ผ่านไปนะครับเป็นตู้ลำโพงซับ18 นิ้ว BV ใบละ 2,500 บาทเท่านั้น นะครับหรือใครที่อยากจะสั่งรุ่นอื่น สูตรอื่นนะครับเทอร์โบเจบินอย่างนี้ได้หมดนะครับได้หมดเลยนะครับมานะครับมาในส่วนของสินค้าชิ้นที่2กันเลยนะครับ วันนี้สินค้าอาจจะซาซายายังนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> สินค้าตัวที่2นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ นะครับจะเป็นตัวนี้เอาใส่ละมือขึ้นมาบัง จะเป็นตัว NPE นะครับเป็นรุ่น C 2002นะครับตัวนี้จะเป็นคลาส AB หม้อแปลง C คอนะครับลูกใหญ่ๆแบบนี้เลย นะครับพูดถึงเรื่องของแบรนด์ NPE นะครับแบรนด์นี้ ไม่ผิดหวัง นะครับไม่ว่าท่านจะซื้อไปใช้หรือว่าจะซื้อเพื่อไปทำธุรกิจนะครับในการขายตรงขายต่ออะไรประมาณนี้ นะครับรุ่นนี้ซื้อมือสองดูแลสุขภาพดีๆนะครับไม่ให้ถลอกอะไรมากเกินไป นะครับซื้อไปไม่เจ็บเยอะแน่นอนนะครับขาดทุนไม่ถึง500ถึง 1,000 แน่นอน นะครับถ้าท่านใช้ก็ไม่ขาดทุน <laughs> งงไหมพี่น้อง <laughs> นะครับ NPEC 2002 นะครับมีเข้ามา 2 แท่นด้วยกัน นะครับตัวนี้ นะครับสามารถขับ 18 นิ้วนะครับ channel ละ 2 ดอกได้เลยนะครับน้ำหนักก็ประมาณ 30 กิโล นะครับตัวนี้ตกอยู่แท่นละ 8,500 บาทนะครับแท่นละ 8,500 บาท ราคานี้นะครับรับเองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับราคานี้รับเองนะครับส่งบวก 300 บาททั่วไทยนี่ครับมีทั้งหมด 2 แท่นด้วยกันสวยๆนะครับใครเป็นสาวกของ ค่ายนี้ นะครับจับรีบจับจองกันได้เลยนะครับแท่นละ 8,500 บาทนะครับมาแล้วเด้อ C 2002 นะครับ ถือว่าสภาพก็ยังพองามได้พี่น้องนะครับไม่ได้ขี้ลายขี้เหร่อะไรเลยนะครับมานะครับ Bose Audio นะครับตัวนี้มีเหมือนมือแรกเลยพี่น้องโอ้นี่ครับเลี่ยมม่งๆเลย นะครับนี่โอ้ยิ่งโดนไฟยิ่งเลี่ยมม่งๆเลยพี่น้องนะครับตัวนี้เป็น Bose Audio Technics รุ่น LD2 นะครับตัวนี้สามารถขับ 15 นิ้วได้ channel ละ 2 ดอกสบายๆเลยนะครับแรงๆเลยนะครับดีไซน์สวยด้วยพี่น้อง นะครับดีไซน์สวยงานมาตรฐาน นะครับบอกเลยว่างานมาตรฐานนะครับเสียงดีด้วยนะครับท่านนี้นะครับ15ข้างละ2สบายนะครับราคาที่ 4,900 บาท นะครับราคาที่ 4,900 บาทนะครับของสวยๆราคาก็อาจจะสูงนิดนึงนะครับก็แจ้งให้กับพี่น้องสมาชิกเราได้รับทราบกัน นะครับ 4,900 บาท Bose Audio Technics LD 2 นะครับมาขยับมาที่ Power Amp ไซส์เล็กนะครับสเปคโหดนะครับนี่คือ Power Amp จากค่าย Walk นะครับ VOK Walk นะครับรุ่น V15 นะครับตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามานะครับตัวก่อนที่ผมลงนะไปแล้วนะพี่น้องครับนะครับตัวนั้นไปแล้วนะครับตัวนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับสวยๆเลยพี่น้องนะครับมีกล่องครบ นะครับมีกล่องครบตัวนี้สามารถขับ15 18 นิ้วนะครับใช้ได้ละ2ถึง3ดอกได้เลยนะครับ class D นะครับ class D แรงๆนะครับตัวนี้นะครับอ่ะนะครับราคา 13,500 บาทนะครับ 13,500 บาทราคานี้รวมจัดส่งทั่วไทย นะครับมาเลยครับใครไวใครได้เลยนะครับนานๆมาทีพี่น้องวอล์กนะครับแต่เสียดาย นะครับมันไม่มาเป็นคู่กันตั้งแต่ทีแรกนะครับทีแรกมันได้มา แท่นหนึ่งก็ไปแล้วนะครับเราลงในคลิปก่อนนะครับตัวนี้เป็นแท่นใหม่ นะครับ 13,000 กับอีก500 บาทนะครับใครที่สนใจก็สั่งจองก็ได้เลยนะครับ ขยับมาที่ปลั๊กไฟ นะครับปลั๊กไฟ NTS นะครับรุ่น PR830VA โอ้นะครับตัวนี้ดีไซน์สวยดีพี่น้อง นะครับตระกูลปลั๊กไฟของ NTS นี่ราคาสูงนี่พี่น้องมือแรกนะครับมือแรกราคาสูงอยู่ นะครับแต่วันนี้มือ2นะครับเรามาขายกันในแค่ราคา 1,250 บาท นะครับ 1,250 บาทเท่านั้น นะครับใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยสภาพก็สวยอยู่พี่น้องนะครับ สภาพก็โอเคอยู่นะครับโอ้ยมันภาพมันมัวบ้างชัดบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ1,250 บาทนะครับรีบเลยนะครับรีบเลย NTS นะครับ PR 830 VA นะครับโอ้นะครับแก้วเลยวันนี้พี่น้องครับสินค้าแต่ละตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ขยับมาที่ Power Amp Top นะครับนี่เลย นะครับ Tarp โอ้ยลั่งลมทางคุณนะครับ Tarp i 6000นะครับตัวนี้นะครับสาวก Tarp ไม่ควรพลาดนะครับราคาถูกแสนถูกเลยนะครับสภาพสวยได้พี่น้องนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับไม่ขาดนะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับน่าจะเป็นรุ่นใหม่อยู่นะครับรุ่นใหม่อยู่ที่ปกติรุ่นเก่ามันจะมีฟิวส์เนาะนะครับตัวนี้รุ่นใหม่อยู่นะครับ18 นิ้วข้างละ4ดอกนะครับเล่นได้เลย นะครับ18 นิ้วข้างละ4ดอกสำหรับ Tarp i 6000ราคา 22,500 บาทนะครับ 22,500 บาทเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับสำหรับPower Amp Tarp i 6000นะครับค่ายนี้นะครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องคุณภาพนะครับเยี่ยมเลยนะครับ ขยับมาที่ตัวต่อไปนะครับโอ้ของข่อยก็สะไส้ยังในมือนี่ นะครับมา นี่เลยนะครับยอดฮิตขายดีที่สุดนะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นรุ่นที่ใหญ่ขยับมาจากรุ่น P 4800นะครับตัวนี้จะกำลังวัตต์อยู่ที่ 1,000 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับแล้วก็ 1,300 วัตต์อยู่ที่4 โอห์มนะครับดูหม้อนะครับ หม้อตัวนี้นะครับจะใหญ่กว่ารุ่นก่อนนะครับหม้อตัวนี้จะใหญ่กว่ารุ่นก่อนนะครับคาปามาตรฐาน12ตัวเอ้ยไม่ใช่12สิ12 13 14 15 16ตัวพี่น้องนะครับ คาปา16ตัวนะครับดูงานครับ ดูงาน นะครับ สวยๆพี่น้องสินค้ามือหนึ่งนะครับพาดลรุ่น PX 1000 เป็น Power Amp 4 Channel นะครับใครที่อยากจะจัดชุด เล็กๆสักชุดนะครับไว้รับงานนะครับแท่นเดียวจบเลยนะครับ18 นิ้วนะครับที่วัตต์ประมาณ650ถึง 1,000 วัตต์ได้นะครับแท่นละ2ดอกนะครับได้เลยนะครับสำหรับแท่นนี้นะครับราคามือหนึ่งนะครับวันนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 11,900 บาท นะครับ 11,900 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ โอ้นะครับโคตรคุ้มเลยนะครับสินค้ามือหนึ่งนะครับเพิ่งเข้าได้พี่น้องนะครับเข้ามาทั้งหมด9แท่น นะครับยังไม่ได้ลงขายเลยนะครับผมตอนนี้ไปแล้ว7แท่นนะครับเหลือแค่2แท่นเท่านั้น นะครับพาดลนะครับพาดลรุ่น 1,000 วัตต์ที่1,000 วัตต์ที่8โอห์มนะครับประมาณนี้นะครับใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับส่วนนะครับมาดูสินค้าชิ้นต่อไปนะครับสินค้าชิ้นต่อไปก็จะเป็นในส่วนของปลั๊กไฟด้วยพี่น้องนะครับปลั๊กไฟมือแรก นะครับเป็นปลั๊กไฟ DBX แท้นะครับ DBX แท้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับราคาอยู่ที่ 1,490 บาท รวมจัดส่งนะครับ 1,490 บาท รวมจัดส่งปลายทางบวกเพิ่ม 80 บาทนะครับปลายทางบวกเพิ่ม 80 บาทนะครับถ้าเป็นตัวเบาๆอย่างนี้นะครับเรามี เก็บปลายทางได้นะครับแต่สินค้าตัวหนักๆนี่ไม่มีนะครับ ไม่มีต้องขออภัยพี่น้องสมาชิกด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสินค้านะครับวันนี้ นะครับใครสนใจตัวไหนก็สามารถนะครับสั่งจองกันได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับเดี๋ยวเราขึ้นให้หน้าปกอีกทีหนึ่งนะครับ063-056-4876 นะครับ ใครสนใจตัวไหนติดต่อได้นะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้านะครับจะเจอกันใหม่ นะครับผมสวัสดีครับ